ล่าสุดดมรองเท้าอีกต่างหากที่ อุ้ยใจเย็นๆครับใจเย็น
หอมมากเลยครับ
เอา ปสี่แล้วเริ่มใช้ปากกาแล้วครับ ก็มีการเตรียมปากกากัน เปิดคลิปครับ
เปิดคลิปครับ
ไม่ใช่ <laughs> เร็ว
หนึ่งสอง สวัสดีครับ Thee channel ครับ Thee Danesan ครับ วันนี้เราจะมากินพิซซ่ากันครับ
หลังจากที่ทานดูแก้มสิครับดู งาบ ปืดนี่คือแก้มเหรอครับพี่ธี แก้มเหรอครับ แก้มอันนี้คือแก้ม นี่ทานแป้งเยอะจนแก้มออกขนาดนี้เลยเหรอครับ อ่ะยิ้มแฉ่งอีกต่างหากอือหือฟิน นี่รอรอการกินเหรอ เปิดดูสิ ว้าว ดูซิจะทานหมดถาดหรือเปล่าครับพี่ธี เมนูประจำของพี่ธีนั่นก็คือมิดเดลุกค่ะทุกคน ว้าวอ้าวทำไมมันมีสองสองมิดอ่ะ มีมิดเดลุกกับมิดเดอะไรอ่ะซูเปอร์เดลุกเหรอจำไม่ได้สิคะ <laughs> อ้าว จ้วงด้วยมือเข้าไป เออ นั่นแหละชีสเยิ้มๆงอบยาวเข้าไป โอ้โห ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ <laughs> พี่ธีกำลังมีการตื่นเต้นกับชีสยาวมาก ต้องมารอลุ้นค่ะว่าจะทานหมดหรือเปล่า นี่ เอา อ่ะ พี่ธีทาน enjoy กับการทานมาก ยืดนะ ที่มันยืดได้เพราะว่ากำลังร้อนอยู่อะครับ ก็เลยทานได้ โอ้โห โอ้โห ไม่เล่นสนุกเขาละ ชอบละ กินยังไงให้โลกจำ กินพิซซ่ายังไงให้โลกจำ งับ งับ โอ้โห นี่ทานเลยอร่อยมากเลยครับ เนี่ย นี่ทาน คือจะชอบบอกว่าพิซซ่าครับ มิดเดลุก มิดเดลุก <laughs> ก็จะมีความฟิน เวลาได้กินก็จะแบบกระโดดกระจ้องกระเจ้งเนี่ยค่ะ อ่านะ เขาให้กินพิซซ่าเลยเขาให้กินกันไปทีพร้อมๆกัน แต่นี่ก็คือจะกินหน้าก่อน กินหน้าพิซซ่าก่อนครับ บ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างคะ พี่ธีเขาจะชอบแบบทานหน้าก่อน ทานหน้าพิซซ่าก่อนแล้วทานแป้งตามหลังอะค่ะ เออ มีบ้านไหนเป็นบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกเลยนะ อ่ะ เข้าไปฟิน โอ้โห ทำหน้าแปะยิ้มตั้งหาก พี่ธีกำลังเคี้ยวอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ก็ของคุณแม่ค่ะ ของคุณแม่ก็จะเป็น แป้งบาง แป้งหนาของลูกชาย พี่ธีก็ทานแป้งหนานุ่ม แม่ทานแป้งบางกรอบ นี่ไง ถ้าเห็นเมื่อกี้เนี้ยก็คือทานหน้าไปซะหมดแล้วก็มากินแป้งทีหลังค่ะ ดูซิเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าไม่มีเลยอะ ไม่รู้เป็นสูตรไหน การทานพิซซ่านะไม่ได้ทานพร้อมกันนะคะดู จะกินหน้าก่อนแล้วตามด้วยแป้งค่ะทุกคน เห็นไหม <laughs> พี่ธีก็จะฟินกับการกินมากค่ะ
สวัสดีครับ
แต่คิดว่าหมดไหม
Thee channel แอลครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
Thee Danesan ครับ สรุปแล้วกินไม่หมดนะครับ
<laughs> อันนี้ปิดคลิปแล้วเหรอครับ
อ๋ออ๋อ
ปิดคลิปแล้วเหรอ <laughs>
ลืม